โอเคนะครับ เรากำหนดจุดจุดแรก นะครับจุดแรกในการเขียนแบบ แล้วมีเส้นฐานต่อไปครับเส้นที่สองที่เราจะมีเมื่อเส้นฐานเส้นฐานนี้ใช้ใช้อะไรครับ ใช้ ไม้ที นะครับ ใช้ไม้ที ไม่ว่าคนจะถนัดซ้ายถนัดขวาไม้ทีจะต้องก่อที่ขอบโต๊ะด้านซ้ายมือทั้งหมดร่วมกับ ดินสอนะครับขีดเส้นฐานเส้นเบาบางนะครับเต็มบางนะต่อไปครับเส้นที่สองใช้ไม้ทีร่วมกับเส้นสแควร์ ขีดเส้น ตั้งฉาก นะครับเส้นตั้งฉาก ต่อไปครับเส้นที่สาม ให้เราเขียนเส้น เอียง ซ้าย ทำมุมเท่าไหร่ได้เนติ
สามสิบครับ
อ่าสามสิบและเส้นเอียง ขวา ทำมุมเท่าไหร่ครับสามสิบองศาโอเค นี่คือขั้นตอนกระบวนการเขียนนะครับ เขียน นะครับเขียน ภาพไอโซเมตริก ทุกรูปเราต้องเขียนเริ่มต้นอย่างนี้หนึ่งเส้นฐานมีกำหนดกำหนดจุดก่อนและเส้นฐานผ่านจุดทุกอย่างต้องผ่านจุดส่วนความยาวเส้นเอียงซ้ายเอียงขวาและเส้นตรงปิดกล้องก่อนครับ วชิรวิทย์อุตริออกนะ ปิดกล้องก่อนครับ ต้องผ่านจุดนะครับจุดแดงๆเนี่ยนะครับเส้นฐานเส้นที่หนึ่ง นะครับเส้นตรงเส้นที่สองเส้นตั้งฉากเก้าสิบองศานะครับและเส้นเอียงซ้ายคือทำมุมสามสิบองศาตรงเนี้ย นะครับ ทำมุมสามสิบองศา นะ เป็นเส้นที่สามต่อไปครับ ให้เรากำหนด กำหนดเลยครับ กำหนดความสูง ของ เส้นตรง จุดไว้ก่อนจุดนี้นะครับเอาสีแดงดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอาสีแดง นะครับสีแดงกำหนดจุด สีแดง นะครับเอาความหนาสักเยอะๆหน่อยจุดนี้นะครับเอาจุด แล้วก็จุด ก็จุด เมื่อขีดสามเส้น ให้เรากำหนดจุดความสูงของแต่ละเส้นยาวข้างละเท่าไหร่ดี หกสิบ ทุกเส้นครับหกสิบ หกสิบ หกสิบนี่คือขั้นตอนการเขียนภาพไอโซเมตริก หนึ่งเส้นฐานหนึ่งกำหนดจุดนะครับ สองเส้นฐาน เส้นฐานมันจะมีเพียงเส้นเดียวต่อหนึ่งรูป ต่อไปหลังจากเส้นฐานแล้วต่อไปจะมีสามเส้นคือเส้นตั้งฉากคือเส้นที่หนึ่ง นะครับเส้นเอียงซ้ายโดยทำมุมกันเท่าไหร่ครับ สามสิบองศาทั้งสองด้านสามสิบองศานะครับสามสิบองศา ตรงนี้ก็สามสิบองศา สองด้าน ต่อไปครับเมื่อได้สามเส้นแล้วทุกจุดจะต้องกำหนดขนาดความยาววันนี้ครูต้องการให้เขียนภาพไอโซเมตริกเป็นลูกเต๋าแต่ละด้าน ยาวด้านละหกสิบมิลลิเมตร ต่อไปครับ เมื่อเจอจุด ทุกจุดจะต้องประกอบด้วยสามเส้น นะครับจุดนี้ดูจุดนี้ก่อนนะครับจุดนี้มีเส้นตรงแล้วยังขาดเส้น เอียงซ้าย ขาดเส้น สามเส้นต่อครับ เอียงขวา เสร็จแล้ว จุดเนี้ยทุกจุดเนี้ยมันจะต้องประกอบด้วยสามเส้นมีเส้นตรงเอียงซ้ายเอียงขวา ยกเว้นเส้นเริ่มต้นเท่านั้นคือมีเส้นฐาน ต่อไปครับจุดนี้จุดนี้ครบแล้วเส้นตรงเส้นเอียงซ้ายเอียงขวาครบแล้วต่อไปเส้นนี้ครับมีเส้นเอียงซ้ายแล้วขาดเส้นเลยครับ ขาดเส้นเลยครับ ขาดเส้นอะไร นิติ ขาดเส้น ตรงตัวนี้มี ขาดเส้นตรงแต่จุดนี้ครูบอกว่าต้องมีสามเส้น เส้นเอียงขวาไม่ต้องขีดก็ได้เพราะมันถูกบดบังอยู่ด้านหลัง ทีนี้ขนาดตรงนี้ครับหกสิบมันถูกถ่ายทอดหกสิบไปแล้วครับ ตรงนี้ถูกถ่ายทอดตรงนี้ก็ถูกถ่ายทอด เส้นนี้มีเส้นเอียงขวาขาดเส้น ขาดเส้นอะไรครับ ขาดเส้น
ตรง
ตรง โอเค ความยาวหกสิบมันจะถูกถ่ายทอดโดยอัตโนมัติ ใช่ไหมครับ ความยาวหกสิบจะถูกถ่ายทอดโดยอัตโนมัติถูกถ่ายทอดคือการเขียนภาพไอโซเมตริกจะต้องเขียนสี่เหลี่ยมเต็มตันก่อน โดยกำหนดอย่างที่ครูบอกขั้นตอนที่หนึ่งคือกำหนดจุด กำหนดเส้นฐาน นะครับเส้นฐานจะมีเพียงเส้นเดียวในเส้นสุดท้ายเส้นเดียวเท่านั้นต่อหนึ่งรูป ทุกจุดจะต้องประกอบด้วยสามเส้นคือหนึ่งเส้นตั้งฉาก เส้นเอียงซ้ายเส้นเอียงขวาเส้นเอียงซ้ายและเส้นเอียงขวาจะทำมุมสามสิบองศาเขาเรียกว่าภาพไอโซเมตริก นะครับ เมื่อได้เสร็จเมื่อกำหนดแล้วก็กำหนดความยาวของสามเส้นนี้ครูต้องการความยาวเอียงซ้ายเส้นตรงและเอียงขวา ด้านละหกสิบมิลลิเมตร พอครูต้องการให้เป็นลูกเต๋า เพราะฉะนั้น ต่อไป เมื่อได้จุดเห็นไหมครับเมื่อเส้นเอียงซ้ายเอียงขวาที่บอกมันจะถูกตัดกันตรงนี้ก็เหมือนจุดนะครับ เป็นจุดเหมือนกัน ตรงนี้ก็จุดตรงนี้ก็จุด เมื่อเจอจุด เมื่อเจอจุด มันจะต้องประกอบด้วยสามเส้นคือมีเส้นตรงเส้นเอียงซ้ายเส้นเอียงขวาตัวนี้มีเส้นตรงมีเส้นเอียงซ้ายขาดเส้นเอียง ขวาตัวนี้มีเส้นตรงนะครับมีเส้นตรง เส้นตรงเส้นเอียงขวาขาดเส้นเอียง ซ้าย เราจะได้ภาพภาพอะไรครับลูกเต๋ามาหนึ่งรูปใช่ไหมใช่ไหมครับ ต่อไปลงเส้นเต็มหนักเลยครับ นะครับ ลงเส้นเต็มหนัก นะครับเอาขนาดเส้นสักเท่าไหร่ดี นะครับ เอาขนาดเส้นสักสักสัก นี่นะ ต่อไปเราก็ลงเส้นเต็มหนักเลยตรงนี้ครับตรงนี้เต็มหนักเลยครับ แค่นี้ นะ เอาเส้นขอบรูปสักสีดำแล้วก็ความหนาสัก เพื่อชัดเจนนะครับ โอเคนะ ต่อครับ ลงเส้นหนัก เส้นนี้อีกหนึ่งเส้น นะครับ ตรงนี้อีกหนึ่งเส้น นี่นะ หนึ่งเส้น นะครับ ตรงนี้ครับเส้นตรง นี่หนึ่งเส้น นะครับ ตรงนี้หนึ่งเส้น ตรงนี้หนึ่งเส้น นะครับ แล้วก็เส้นตรง เราจะได้เป็นลูกเต๋า เส้นร่างคือเส้นดินสอ เอช บี นะครับ เอาแค่นี้พอไหม แค่นี้พอไหมครับ
พอครับ
จริงๆแล้ววันนี้ครูจะให้สร้างภาพ เดี๋ยวทำภาพนี้ก่อน แล้วส่งเข้ามาในไลน์ ในในอัลบั้มส่วนตัวแล้วสัปดาห์หน้าใช้แผ่นนี้แหละ สร้างต่อเป็นภาพ วงรีโอเคไหมครับ โอเคไหม
ครับ
ผม
ครับ ครับ
อ่าทำให้เสร็จเส้นร่างทุกเส้นห้ามลบนะครับครูครู ทบทวนนะครับการสร้างวงรีนะครับ เอ้ยไม่ใช่การสร้างวงรีการภาพสร้างภาพไอโซเมตริกนะครับเริ่มต้นมีเส้นอะไรครับกำหนดจุดหนึ่งจุดเลยครับกำหนดจุด สองเส้นฐาน สาม เมื่อกำหนดจุดแล้วหลังจาก นั้นทุกจุดจะต้องประกอบด้วยสามเส้นเส้นที่หนึ่งคือเส้นตั้งฉากเอียงซ้ายเอียงขวาโดยภาพไอโซเมตริกภาพเอียงซ้ายและเอียงขวาทำมุมกันสามสิบองศา นะครับ เมื่อขีดเส้นเสร็จก็กำหนดขนาดของเส้นตรงเส้นเอียงซ้ายเอียงขวาเท่าไหร่ นะครับเป็นสี่เหลี่ยมเต็มตันวันนี้ครูต้องการทำให้เป็นลูกเต๋า ทุกเส้นห้ามลบ นะครับเส้นล่างห้ามลบ นะครับทุกเส้นมันจะถูกถ่ายทอดขนาด นั่นหมายความว่าทุกเส้นจะต้องกำหนด การวัดขนาดเพียงจุดครั้งเดียวไม่ว่าเส้นเอียงซ้ายเอียงขวามันจะกำเนิดเป็นเส้นภาพไอโซเมตริกโดยอัตโนมัติ โดยการใช้เครื่องมือเขียนแบบโดยอัตโนมัติเลยครับไม่ต้องวัดขนาดว่าตรงนี้เท่าไหร่ตรงนี้เท่าไหร่มันจะถูกถ่ายทอดขนาด นะครับ ทำให้เสร็จทำให้สวยนะครับลงเส้นเต็มหนัก เส้นล่าง นะครับขอบงาน นะครับใช้กระดาษ เอ สี่ ขอบงานด้านละ ห้ามิลแล้วถ่ายรูปลง อัลบั้มโอเคนะครับ โอเคนะ
ครับผม
เดี๋ยวส่ง ให้ส่ง ใช้เวลาคงไม่นานนะครับส่งมาเรื่อยๆแล้วกันแล้วก็งานเก่าก็ส่งด้วยนะครับโอเคเนาะ
ครับ
ครับโอเค
ครับผม